สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พบกับเสกขายรถบรรทุกหกล้อและรถไถคือเก่านะครับ มื้อนี้วันที่ 1 กุมภา 67 เด้อพี่น้อง ถืกเลขบ่ครับ พากันถืกเลขบ่ครับ ผมบ่ถืกเลข ผมสิมาขายรถบัดนี้นี่มา ขายรถใช้หนี้ค่าเลขพี่น้อง รถอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ รถคันนี้นะครับ เฮ็ดสีเรียบร้อย เก็บงานเรียบร้อย ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อย ของเหลวท้ายเรียบร้อยนะครับ รถปี 55 อุปกรณ์ 3 ชิ้น ราคาผมเปิดไว้อยู่ที่ 245,000 เนาะครับ พร้อมส่งนะครับ อันนี้พร้อมส่งฟรี 200 โลเหมือนเดิม ระบบไฟ ระบบเกียร์ เช็คให้เรียบร้อย พร้อมไถนานะครับ ฤดูการไถนานะครับ ฤดูการไถนาก็พร้อม ผู้ใดที่ว่าสนอกสนใจราคาที่มันทำขึ้นสูงนะครับ ผมว่าจะต้องได้ราคานี้นะครับ บ่ฮอด 250,000 นะครับ อุปกรณ์ยางใหม่มึง ไทยยางใหม่มึงนะ ตากล้อง ตากล้อง นี่ นี่ ยาง ดอกยางมาทำหมูออกอยู่นี่ นี่ ยางใหม่นะครับ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้น เอา มาพี่เฮา นะครับ เลขบ่ถืกก็เว้าคัดๆ ของๆ ยังน้อยดอก กันถืกเลขสิดีใจอยู่ นี่เลขบ่ถืก <laughs> เอา นี่แหละ มึงไปนำกันเฮา มึง ตากล้องเฮา นะครับ เป็น L3608 เด้อพี่น้อง รถคันนี้ อุปกรณ์ 3 ชิ้น เป็นตราช้างทั้งเบิดนะครับ เดี๋ยวโรตารี่สิไปถ่ายให้มึงอยู่ เดี๋ยวผมสิขับรีวิว เดินหน้าเดินหลังให้มึงนะครับ <coughs> มามึงรอบคันไปนำกันก่อน นี่รอบคันไปนำกันนะ ผานหก คนละ 225 อีโป มึงงามบ่ มึงไปนำกัน ถ่ายหมวกให้พี่น้องเพิ่นมึงนำแน่นะ นี่แหละ สนอกสนใจพร้อมส่งเหมือนเดิมนะครับ FC ทางไกลทางไกล ฟังไกลฟังลาวทางไหนก็ทักมา เดี๋ยวสิขับให้มึงนะครับ โอ้ ขึ้นทิศทางจังซี่ล่ะ เพราะเลขมันบ่ถืก มันขึ้นไปทั่วเทียบ ฮะ สิสตาร์ทให้มึงก่อนนะครับ ว่าติดง่ายบ่ ดอกเดียวติดบ่ เราสิมึงระบบไฮดรอลิก มึงยกขึ้นยกลงมึงนะครับ ว่าเชียงดีเชียงแน่นบ่ เอา มึงไปนำกัน ติดนะครับ เอา ระบบไฮดรอลิก ครับ ครับ ได้มึง ครับ มาเบิ่งไมล์ มาเบิ่งไมล์นะครับ ไมล์ 2,176 ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมง โอเค โอเค บัดที่นี่นะครับ ได้แก้วพอไหมตัวนี้นะครับ นี่แหละ ระบบไฟยังออกเบิดซุอย่าง ไถนา เจตินได้โอเคนะครับ ราคาบ่แพง ราคา 245,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นเลขบ่ถืก เดี๋ยวเงินไปจ่ายค่าเลข มันมาตากล้องเฮา เลขบ่ถืก เอานะครับ เอา พอลงกันนี่นะครับ แล่นสองเผากัน นี่แหละ มึงเพิ่นมึงงามบ่ ให้เพิ่นมึงนะครับ สนอกสนใจจังติดต่อมาครับ ที่อยู่ตั้งที่บ้านดงน้อย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะครับ คนร้อยเอ็ดร้อยเกินนะครับ เลขบ่ถืก ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ราคาบ่แพง บ่ฮอด 25 สิเอาเงินไปจ่ายค่าเลข เอา มาที่นี่ มาเบิ่งลอตเตอรี่เฮา ไปเบิ่งนำกันก่อน เอาอันนี้รถคันนี้สีเดิมนะครับ เดี๋ยวจังรีวิวให้ FC มึงที่หลังนี่โรตารี่นะครับโรตารี่ตราช้างตัวเก่าทนทานแน่นอน เริ่มพี่น้อง เอานี่ตราช้างเป็นของตราช้างนะครับ มามึง นี่ เป็น TR 162นะครับ เป็นตราช้างตัวเก่าสมัยเก่านะครับ เป็นสมัยที่ว่าทนทานเหล็กหนา เหล็กหนาหมู่นี่ เอาไปปั้นดินปั้นหยังได้การเลย นะครับพี่น้องได้การมากเลย ฟันก็ยังอยู่ นะครับ ฟันยังอยู่ พวกชิ้นพวกหยังบ่มีแตกบ่มีเยิ้มนะครับ เป็นของนี่ นะครับ พี่น้อง นี่ละ กะ ผู้ใดสนอกสนใจยังติดต่อมานะครับ ที่อยู่ย้ำเหมือนเดิมนะครับ บ้านดงคำน้อย อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ราคา 245,000นะครับรถคันนั้นเก็บงานเรียบร้อยยางเปลี่ยนใหม่ทั้ง4เส้นนะครับ พร้อมส่งฟรี200 โลมื้อนี้วันที่1กุมภา ผมสิลงมื้อนี้แหละผู้ใดสนอกสนใจแล่นมามึงก็ได้ หรือให้ผมมาส่งพรุ่งนี้ก็ได้เพราะว่าพรุ่งนี้ผมหยุดนะครับ เอาสวัสดีครับ